สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะปิกกี้ก็จะมาส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าที่น่ารักที่ยืนอยู่ข้างๆปิกกี้นี่เองค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ค้ากันนะคะว่ามาจากไหนชื่ออะไรนะคะ แล้วรู้สึกยังไงในการมารับรถครั้งนี้ค่ะ ขอให้คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่ออะไรคะ เป็นชื่อเล่นก็ได้จ้ะพี่
สวัสดีครับพี่เอ่อผมชื่อเป็ดนะครับผมมาจากจังหวัดปทุมแต่ว่าก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ จ้ะขออนุญาตสอบถามประกอบอาชีพอะไรคะ
เป็นเอ่อรับราชการทหารครับผม
ค่ะ รับราชการทหารนะคะ แล้วพี่เป็ดรู้จักร้านรถ Perfect ได้ยังไงคะ
ก็พอดีเอ่อสไลด์ไอ้เฟซบุ๊กไปแล้วมันมีตัวเพจของของ
อยู่ตั้งปทุม
Perfect เนี่ยครับเด้งมาครับผม
เฟซเพจเฟซบุ๊ก
ก็เลยดู ใช่ใช่ครับผม
เห็นพี่เป็ดติดตามเพจก่อนอยู่แล้วใช่ไหม กดติดตามมาก่อน
ใช่ครับพอพอวันนั้นที่พอมันเด้งมาแล้วก็เอ้ยมันจังหวะที่เรามีความต้องการที่จะซื้อรถพอดีก็เลยกดติดตามเพื่อจะได้ดูรถครับผม
ติดตามนานไหมคะพี่
ไม่นานครับผม
ไม่นานใช่ไหมแล้ว
ก็คือประมาณสองสามวัน
สองสามวันเท่านั้นแล้วทำไมถึงรู้สึกมั่นใจและเชื่อมั่นในบริษัท
ครับผม
Perfect เพราะว่าติดตามแค่สองสามวันเท่านั้นคะพี่ เพราะอะไรคะ
ก็ดูมาจากหลายๆที่อะแล้วก็ดูแบบประกอบกันครับผมแล้ว
ข้อมูลหลาย ๆที่
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็พอดีมันมีรถที่เราอยากได้ในราคาที่เราสามารถที่จะที่เราตั้งไว้อะครับผม
เจอรถที่ใช่ด้วย
ใช่ครับผมครับ
ค่ะ ราคาเป็นไงบ้างพี่โดนใจไหม
ราคาโดนใจครับผม
ค่ะ ตอนแรกมามองตัวเล็กกว่านี้ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับผม <chuckles>
<laughs> แต่วันนี้มาซื้อรถรุ่นไหนคะ
อ่า Toyota Camry ครับ
Toyota Camry ปี สองพันสิบหก คันนี้เลยนะคะ ซึ่งเนื้อหอมมากๆเลย แต่ว่าวันนี้พี่เป็ดเป็นผู้โชคดีได้รับเจ้าน้อง Camry คันนี้ไปขับเรียบร้อยแล้วนะคะ ความรู้สึกในการจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็รวดเร็วทันใจดีครับรู้ผลไวครับ
รู้ผลภายในกี่วัน
หนึ่งวันครับผม
โอ้โหหนึ่งวันได้รับรถแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีแคมเปญส่วนลดพิเศษด้วย สามหมื่น บาท
ใช่ครับผม
เนาะแล้วได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
ครับผมครับ
ค่ะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะเอ่ออยากให้พี่เป็ดช่วยฝากอะไรให้กับลูกค้าทางบ้านที่เขากำลังเลือกซื้อรถมือสองอยู่นะคะ อยากให้ช่วยฝากนิดนึงเกี่ยวกับร้าน Perfect ค่ะ
ครับถ้าเกิดใครอยากได้ดูรถดีๆมีคุณภาพตามที่โฆษณาไว้นะครับก็ต้อง Perfect ครับผม
แนะนำ ใช่
ก็ผมขอแนะนำครับผม
<laughs> ขอบคุณมาก ๆ ค่ะนะคะพี่เป็ดเป็นลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ที่ติดตามเราในในสื่อออนไลน์ ใครที่อยากมีรถมือสองนะคะ สภาพดีออกง่ายนะคะ ติดต่อปิ๊กกี้ได้ที่นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด สาม สอง หก สอง นะคะ ที่ร้าน Perfect ตั้งอยู่ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด เปิดบริการทุกวันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ปิ๊กกี้กับลูกค้าขอตัวลาไปส่งมอบรถกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ